ก่อนดำเนินรายการผมขอเพิ่มพลัง ด้วยปลาแซลมอน และกุ้งสดๆ ดอง ด้วยน้ำปลากวนที่อร่อย และซีอิ๊วเกาหลีจาก ต้นตำรับแห่งความอร่อยนะครับ ชื่อร้านกุ้งดอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์นะครับ มี ไอ ดี นะครับ บิ๊กคุงหกเก้านะครับ สะกดด้วยภาษาอังกฤษตัวเลขนะครับ บี ไอ จี เค ยู เอ็น จี นะครับ บิ๊กคุงหกเก้านะครับ รับประกันความร้อนและอร่อยมากนะครับ ขอเริ่มรายการเลยนะครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องเก่งต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ผมจะเล่าเรื่อง หลอนๆก่อนนอนนะครับ ชื่อตอน เงาปริศนา เป็นเรื่องของผมเองนะครับ ผม เคยเจอเรื่องราวหลอนๆมา ย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนว่า ยายของเขาได้เสียชีวิตลง สาเหตุการตายคือ โดนรถสิบล้อชนครับ ในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับ เพื่อนผมเสียใจมากนะครับ ผมก็เลยต้องรีบไปให้กำลังใจเพื่อนนะครับ งานศพจัดขึ้นที่วัดนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปงานศพที่วัด แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไหว้ศพเคารพศพนะครับ ด้วยการจุดธูปดอกเดียวนะครับ แล้วก็กล่าวคำว่า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี สู่สุคติ แต่ก่อนไปอ่ะ ผมอยากถูกหวย ขอให้มาให้หวยผมได้ไหม แล้วผมก็ปักธูปจบ ก็คิดว่าเหตุการณ์ไม่มีอะไรครับ ปกติก็ไปหาเพื่อนไปคุยให้กำลังใจปลอบใจเพื่อน จนพามาฟังพระสวดจบ ประมาณสามทุ่ม ผมก็ช่วยเขาเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ แล้วก็ขับรถกลับบ้าน สามทุ่มครึ่ง เส้นทางที่ผมใช้ ก็ไม่ใช่ถนนสายหลัก ผมก็ไปทางลัด เพราะว่าอยากรีบกลับบ้านรู้สึกง่วง แต่ระหว่างทางผมไปซอย ทางลัดนะครับ ปวดฉี่มากเลย ไม่ไหว ก็เลยรีบจอดรถข้างทาง แล้วก็ รีบไปทำภารกิจ ยิงกระต่าย แล้วพอผม ฉี่เสร็จทำภารกิจเสร็จ ผมก็สังเกตบ้าน บ้านหลังจะมีหญ้าเป็นกอหญ้าพุ่มๆรกๆ ตกใจครับโอ้โห ผมเห็นเงามืดอยู่ที่กำแพงหน้าบ้าน ผมทำอะไรไม่ถูกเลยรีบขึ้นรถแล้วรีบ ขับรถ ไปให้เร็วที่สุด เอาแล้วครับเจอดีเขาแล้ว ก็ไม่ทราบว่าเงาใครเพราะว่าผมอยู่คนเดียวแล้วจะมีเงาคนอื่นได้ยังไง และบ้านหลังนั้นก็ไม่น่าจะมีใครอยู่ แล้วผมขับไปได้อีกพักหนึ่งครับ มันตามกูมาอีกแล้ว มันตามมาได้ยังไง คือเห็นเงาอยู่หลายทาง เอาแล้วจะเล่นงานกูแล้วคือไม่คิดจะจบ ก็รีบขับรถกลับบ้านตั้งสติให้ดี ท่องนะโมสามจบในใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่องอยู่ในใจ แล้วก็รีบแล้วก็รีบขับรถกลับบ้านนะครับ ด้วยความที่แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วคืนนี้แย่แน่ แล้วพอถึงบ้าน รีบเข้านอนเลยโดยไม่อาบน้ำ คุมโปงเลยครับแล้วในมือนี่ผมอยู่หัวพอผมเนี่ยคุมหัวแล้วผมก็ เฮ้ยสั่นเลยครับสั่นมากนะโมตัสสะภะคะวะโตคือคือไม่รู้จะเอาบทสวดอะไรเพราะผมก็นึกได้แค่นะโมสามจบนี่แหละครับ อยู่อย่างนั้นจนหลับไปเลยครับ พอตื่นเช้ามา ก็คิดได้ว่า เราต้องไปทำอะไรบางอย่างแน่นอนต้องมีอะไรสักอย่างต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับ ก็เลยไปทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ไม่ว่าผมจะล่วงเกินใครมา แต่ก็ทำบุญแล้วกรวดน้ำไปแล้ว แล้วว่าคืนต่อไปผมก็ไม่ได้เจอเงา ปริศนาที่ว่าแล้ว แต่พอคิดย้อนไปเป็นเพราะในงานศพผมไปปากดีหรือเปล่าที่ว่าไปขอหวย ผม คือผมจะไม่เอาอีกแล้วหวยจะไม่ คือจะไม่ขอแบบนี้แล้วคือเขาเรียกว่าขอพร่ำเพรื่อนะครับ เลยเจอดีเข้า แล้ว เพื่อนๆล่ะครับ ที่ฟังคลิปผม ก็อย่าไปขอพร่ำเพรื่อแบบนี้นะครับ เขาอาจจะหวังดีมาให้หวยเราจริงๆก็ได้ แต่มาอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน นี่มาแค่เงานะครับเงาดำเงามืด เอาล่ะครับสำหรับคืนนี้ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะครับแต่ก่อนนอนนะครับอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง สับตะไคร้ และช่วยแชร์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะครับ ฝันดีทุกคนนะครับ